พังขี้ อันนั้นคือสิบ่ได้ดอกดวงจำปาเนี่ยอาให้ไอ้ ใส่ได้ยาวเลย บ่ทัน บ่ได้ส่ง บ่ให้แม่นกร้องแต่ว่าไอ้บ่ต้องร้องนะมันเป็นเพลงไอฟิตกันว่าร้องไอ้คำกับชีวิตหมอลำเนี่ยได้
ยัง ทีวี
โฟกซ้องเออเขาบอกโฟกร้องเบิ่งกันเอาอันเอานี่มันพักคิว เอาโฟกซ้องเอาโฟกใส่แสกเลยล่ะ ชี้เอาอีหลี ต้นฉบับโฟกใส่แสก มึงก็ไม่ยืนหนาแดงที่ขากูนี่ กูลงมามึงเด็กโซ่โตกูละ มันขึ้นต้นว่าไหน ผู้ใดจำได้ ป้าจำได้ว่า วาสนาพังคี เดี๋ยวได้ครับขอฟังกัน ตัวของอายเปรียบเหมือนดังเจ้าพังคี โอ้น้ำไอคำ เจ้าพังคีนั้นบุญน้องพอเห็นเจ้างามคำสาวไอ้คำผู้ใดไม่เหงา แม่ แต่อ่ะเธอเปิดฟังเลยฉันได้ออกเขียนกระทั่งขึ้นต้น ตัวของอายเปรียบเหมือนดังเจ้าพัง อายเปรียบเหมือนดังเจ้าพังคี เหมือนดังนางบุญน้อยต่อยตำเลยบ่ได้งามคำสาวไอ้คำมาก่อน เจ้าพังคี สมจิตตรงหนัก แต่ด้วยความรักเลยแปลงเป็นกอดองงามงอ
ซื้อบัตรจิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ
เฝ้าอาวรณ์
นะครับเป็นรอบเก็บตกนะครับ
ในมอ อาสนาพังคี บ่มีต้องส่งเข้าโซ
พร
เอาชีวิตมาลำครับอะไรอาจารย์ หาคนเขียนไหนเนี่ย ยาดีเขียนไหนก่อนว่าสารพัดที่สี่สี่ท่อนบอก คนต่อให้ให้หายคนเดียวกันไปเราจะไปเทียบที่เราอาจจะเป็นที่เราเหลือ ชีวิตหมอลำมีกรรมบ่สิ้น ชีวิต เต้นกินรำกินไปตามประสา เร่ร่อนร้องลำทุกค่ำคืนมืดค่ำดึกดื่นต้องทนปีตาเห็นใจ ยามที่ดวงดีก็มีคนจ้าง เจ้าภาพหลากหลาย อิ่มท้อง เพื่อนร่วมของนักร้องหญิงชายก็บ่ช่างไฟ ยิ้มได้ ถึงยามดวงลง จึง งานหายบ่มีคนจ้าง อยู่อย่า กระเสือกกระสน เพราะชนต้องจำใจทน เหลือแค่ทารกไม่บนบางเจอคนต้องน้ำตา ชีวิตหมอลำมีกรรมบ่สา เล่นลำบ่อยครั้งส ไรญาติขาดคนเขาสนใจ อาชีพหลังใหม่หัวใจข้างนอกสิ่งมีภัยมอง บ่นอง คือบ่เป่าใส่แบบแซ่ ทำไม ไม่เสียงแซกบ้างตอนนี้ เปิดฟังเลย เป่ามาโลด สิลองใส่ เอาข้อมา เอาดีๆแล้วมาอัดให้แจ็คกี้ ชีวิตหมอลำมีกรรมบ่สิ้น ไปตามประสา